สวัสดีครับ วันนี้ผมมี วีโก้แชมป์ ปี สองพันสิบสาม อ่า เป็นตัว J ไฟฟ้า ก็รถค่อนข้างสด รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือ สองพันสิบสาม นั่นเอง เป็นรถมือเดียว เล่มพร้อม ชุดโอนพร้อม รอบตัวรถค่อนข้างสวยทรงได้ มีเสริมออปชั่นเข้ามาเป็นล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด เป็นล้อใหม่ยางใหม่ ยางปี สองพันยี่สิบ ก็เรามาดูรอบรถกันเลย ผิวพรรณโอเค ก็เคยมีเก็บสีบางชิ้น ส่วนมากจะเป็น กระบะท้าย ส่วนตัวหัวรถยังเดิมอยู่ รถไม่มีการชนหนักสีสันถ้าตีเก็บงานด้านท้ายมีกระบะฝั่งขวาก็จะประมาณชิ้นหนึ่งก็ประมาณสัก สองสามพัน ไปดูภายในกัน ภายในสะอาด แผงข้างประตูผ้ายังสวยอยู่ เบาะคนขับ เบาะคนขับไล่ลงมาก็จะมีนิดหน่อยอ่าซึ่งรถใช้งานอยู่ก็ สี่ห้าหกปีก็ถือว่ายังโอเคอยู่ ก็มีขาดนิดหน่อย ตัวนี้เป็น smart cab แล้วเปิด cab ได้ ภายในเบาะมีเปลี่ยนเบาะใหม่ ซึ่งหนากว่าเดิมก็จะนุ่มดี ภายในหลังคาค่อนข้างสวยเลย ไม่ไม่ไม่สกปรกมาดูไมค์กันไมค์ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสน สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ กิโล อ่า ใช้งานได้ไม่เยอะครับ สำหรับรถ ประมาณ ห้าหก ปี ใช้งานน้อยมาก ก็ เตาเจไฟฟ้าก็จะมีเป็น ได้เป็นกุญแจรีโมท อ่า พับกระจก ปรับกระจกมองข้าง เป็นระบบไฟฟ้า แล้วก็ทีนี้เราก็มาดูความเดิมของรถกันว่า รถตัวนี้เดิมไหม ดูตะเข็บ ซับในก็เม็ดอาร์คครบ ครบ ครบดีเลยครับ ด้านข้าง ไล่ลงมาล่าง เดิมนะครับ หัวน็อต ประตูแคปไม่มีขยับ น็อตประตูหน้าไม่มีขยับ เดิมน็อตเดิมไม่มีทำสี เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งครับ ฝั่งนี้แต่งประตูสวย อ่าน็อตประตูไม่มีขยับ แคปฝั่งนี้ ไม่มีขยับ สติกเกอร์อยู่ครบ ก็มาดูไล่ดูตะเข็บเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คอยู่ครบสวยไม่มีการพ่นสีไม่มีรอยสี เป็นเม็ดอาร์คโรงงาน เม็ดอาร์คเดิมโรงงาน คอนโซลสวย เรามาดูด้านท้ายกัน ท้ายไม่มีการชนท้าย ฝั่งซ้าย เอ แอล อยู่เม็ดอาร์คครบ ฝั่งขวา เอ อาร์ อยู่เม็ดอาร์คครบ เราก็ไปดู ห้องเครื่องด้านหน้าว่ามีมีการชนไหม ก็ ด้านหน้ามาดูที่น็อตฝากระโปรง ฝั่งขวาฝั่งคนขับไม่มีขยับ ก็ฝั่งซ้าย ไม่มีขยับเหมือนกัน ไม่มีรอยพ่นสี อ่าทีนี้ฝากระโปรงก็จะมีโตโยต้าปั๊มโรงงาน รอยซิลิโคนครบเส้นสวย สเกอร์โรงงานอยู่ครบ เราไล่ดู ซุ้มในฝั่งขวา เดิมนะครับ เดิมเม็ดอาร์คอยู่ อาร์ อยู่ เลขคานอยู่น็อตพวกนี้ไม่มีการ ไม่มีรอยขันเลย L อยู่ เพจ ปี สองพันสิบสาม แท้ เดิมๆครับ ทีนี้เรามาดู เครื่องยนต์กัน ว่า เสียงเครื่องผ่านไหม เครื่องเราก็สตาร์ทไว้สักห้านาทีแล้วก็เรามาดูเรื่องระบบน้ำกัน ก่อนอื่นเราก็มาดูเรื่องแรงดันระบบเครื่อง อ่าเครื่องรวมไหม ไม่มีควันไม่มีไอ ไม่มีควันไม่มีไอขึ้นมาก็ผ่าน ดูการรั่วซึม เครื่องแข็งแข็งแข็งนะครับ ไม่มีการรั่วซึม เครื่องไม่เคยรื้อ ไม่เคยยกเครื่องไม่เคย มีการซ่อมบำรุง เรื่องของ เครื่องมีปัญหาแต่ว่า ก็จะมี ในส่วนของ พี เอ็ม อยู่เป็นเรื่องธรรมดาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอันนี้เป็น เป็นเรื่องที่รถทุกคันต้องทำอยู่แล้ว เรามาดูรอบเครื่องยนต์ เดี๋ยวผมจะพาไปลองขับอีกทีนึง รอบเครื่องก็จะขึ้นปกติไม่มีการสะดุด ขึ้นเร็วลงเร็วปกติ ทีนี้เราก็มาเทสพวกกระจกไฟฟ้ากัน กระจกไฟฟ้า ออโต้ปกติ ขึ้นออโต้ปกติ ดูฝั่งฝั่งหนึ่ง ใช้งานได้ปกตินะครับ เซ็นทรัลล็อก ล็อกปกติ ก็จะเป็นปรับกระจก กระจกมองข้าง ใช้ได้ปกติขึ้นซ้ายขวา ขึ้นลง เดี๋ยวรอสักพักเรามาดู เกี่ยวกับเครื่องยนต์ว่า ระบบ น้ำหล่อเย็นปกติไหม ตอนนี้ก็ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีแล้วเราไปดูเครื่องยนต์กัน ว่าระบบหล่อเย็น จะเป็นอย่างไร น้ำปกติไม่มีดันมีฟองอากาศ ในการไหลเวียนปกติ บอกได้ว่าเครื่องยนต์ระบบน้ำดีมาก ส่วนยางก็จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบ เป็นยางใหม่ ยางใหม่ล้อใหม่ ที อี สามเจ็ด งานของโมโนบล็อก ถ้าจำไม่ผิดก็หน้าก็จะประมาณ เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า เราไปดูแชททรงเชสซี เชสซีสวย ทีนี้เราไปลองขับดูกัน คันนี้ก็จะมี เพิ่มเติมอีกขึ้นมาก็จะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลัง ลูกค้าติดมาเองแล้วก็ ปลายท่อ เป็นปลายท่อได ก็ไม่มีเสียงครับ เปลี่ยนแค่ปลายมันเฉยๆ ก็ ลองเทสดูเรื่องช่วงล่างกับเกียร์ เกียร์มีหลุดมีหลวมไหม ช่วงล่าง ดีไหม สามารถปล่อยมือได้ไหม รอบเครื่องยนต์ก็ค่อนข้าง วิ่งดีมาก แบบเหยียบแป๊บเดียวก็ร้อย ร้อยสิบร้อยยี่นี่ วิ่งได้สบายสบายเลยครับสำหรับวีโก้แชมป์ ลอง test ดูสัก สี่ห้ากิโล อ่าหรือว่าอย่างน้อยๆก็สัก สองกิโลสามกิโลดูว่า อ่าช่วงล่างเป็นยังไงระบบเบรกเป็นยังไง ระบบเกียร์เป็นยังไง ผมผมว่าไอ แชมป์คันนี้ อ่าซึ่งดูจากการใช้งานก็ ค่อนข้างดูแลรถดีมาก ก็ไว้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับ คนที่หารถใช้อยู่ ซึ่งเป็นรถราคาไม่แพงมาก อ่าวีโก้แชมป์ เรื่องเครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์ที่ ใช้แล้วหายห่วงเลย ดูแลง่าย ใครๆก็ ใช้แล้วไม่ค่อยมีปัญหา การรั่วซึม ก็ไม่ค่อยจะมี ความร้อนค่อนข้างดี ระบายความร้อนดี อ่า เราก็จะ เทสมาสักสองกิโลแล้วครับ ช่วงล่างถือว่าผ่านระบบเกียร์ อ่า เข้าได้ปกติ หนึ่งถึงห้า ปกติ อัตรารอบเครื่องดีวิ่งดีไม่สะดุด โอเคเลยครับรถคันนี้ไม่มีชนไม่มีคว่ำ ไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำ เล่มเอกสารเป็นรถมือเดียวเลย ส่วนราคาก็อยู่ที่ ผมตั้งอยู่ไว้ที่ สองแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน เป็นราคาเงินสดนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด สองเจ็ดสี่ สี่สองเจ็ดเก้า อ่า ผมชื่ออุ้ยอ่าหรือว่าติดต่อมาทางไลน์สอบถามมาก่อนได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง อ่าฝาก เอาไอ้เจ้าวีโก้แชมป์เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งให้กับผู้ที่หารถใช้อยู่ ก็ลองแวะมาดูได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โทรมาก่อนก็ได้ครับ ขอบคุณครับ